แคบหมู แซ่บ พริกดิบเผ็ดๆเลย สวัสดีจ้า มาพบกับพลอยแอนด์แดนชาแนลอีกเช่นเคยจ้า มาจ้าทุกคน มื้อนี้ได้ส้มตำเลยจ้า ตำลาวๆบ้านเฮาเนาะจ้า ตำแบบเผ็ดๆเลยจ้า ได้อันตำบักหุ่งเนาะจ้า แล้วก็มีผักขาพร้อมจ้าเนี่ย ชะอมเด้อจ้าเนี่ย ทางบ้านพลอยเพิ่นเอิ้นผักขา แล้วก็ได้ผักชีเนาะจ้า มีแคบหมูนำจ้า อันนี้แคบหมู อันนี้หมูกระจกจ้า โอ้ อันนี้หมูกระจกจ้า พลอยเฮ็ดขาย บัดนี้มันเหลือก็เลยเอามากินจ้า แกะใส่ก่อน แคบหมูกรอบๆเลยจ้า แคบหมูติดมันนะจ้ะ เห็นบ่ เฮ็ดไว้กินพร้อม แล้วก็เฮ็ดขายพร้อม จานก็น้อยหน่อยเด้อจ้ะ ตอนแรกว่าสิใส่ถาด แต่ว่ามันสิใหญ่โพดเนาะจ้ะ ใส่ถาด มาเด้อจ้าทุกคน มากินตำบักหุ่งแซ่บๆนำกัน อันนี้หมูกระจกจ้ะ เขาเอามันหมูเฮ็ดเด้อจ้ะ มันหมูแข็ง มันหมูแข็ง แล้วก็มีอันเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ พลอยบ่มีอันเส้นข้าวปุ้นมันเบิด ไปหาซื้อก็บ่มีจ้ะ มาจ้ะทุกคน กรอบ แคบหมู แซ่บ พริกดิบเผ็ดๆเลย ที่เด็ด ผักขา ชะอม บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ สั่งมาพร้อมกับอันบักหุ่ง แต่ว่ากินแห้งๆเลยจ้ะนี่ ผักขาเนี่ย แซ่บ หมูกระจกกรอบกรอบ ผักชีงามๆเลยจ้ะ ม้วนใส่เลย แดดดีดีจ้ะมื้อนี้ แดดดี แดดดีก็บ่ได้ไปไสจ้ะ อาทิตย์ วันจันทร์อาทิตย์หน้า พลอยไป holiday เดี๋ยวสิถ่ายวิวงามๆให้เบิ่งจ้ะ เปลี่ยนบรรยากาศ แซ่บแฮงจ้ะ กินเผ็ดๆ สะใจเด้อจ้ะ สิไปแล้วจ้ะบัดเนี้ย เดี๋ยวคลิปวิดีโอพลอยสิยาวเกิน พลอยกะฝากแหน่เด้อจ้า ผู้ใดเข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพลอยแอนด์แดนชาแนลแหน่เด้อจ้า เข้ามาแล้วกะกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า ผู้ใดที่ยังบ่ติดตามกะกดติดตามเนาะจ้า สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ จ้า ไปแล้วจ้า คลิปนี้พ้อกันใหม่จ้า